สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคุณครูส้มโอค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะมาแชร์วิธีการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆค่ะ
หมายเหตุ คุณครูส้มโอไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดต่อวิดีโอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากวิดีโอนี้นะคะ มีการมั่วบ้างผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ
คุณครูส้มโอใช้ 3 แอปหลักในการตัดต่อค่ะ 1. แอป canva ใช้สำหรับแต่งภาพพื้นหลังค่ะ 2. แอป capcut ใช้สำหรับตัดพื้นหลังออกค่ะ และ 3 ค่ะ แอป vllo ใช้ใส่เพลงเพราะๆ แล้วก็สติกเกอร์น่ารักน่ารักค่ะ เรามาดูการใช้งานแอป canva สำหรับการแต่งพื้นหลังค่ะ ขั้นแรกนะคะก็ไปเปิดที่แอป canva ก่อนเลย แล้วก็ไป search คำนะคะที่เราต้องการอย่างเช่นคำว่า classroom เพื่อเอามาแต่งภาพเป็นห้องเรียนของเราสวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ นี่คุณครูเจอแล้วค่ะ ชอบอันนี้มากเลย จะแต่งเป็นห้องเรียนของคุณครูส้มโอนะคะ ก็คลิกมาค่ะ แล้วก็มาลบนะคะคำต่างๆที่เราไม่ต้องการ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เป็นชื่อของเรา เป็นชื่อห้องเรียนของเรา หรือชื่อบทเรียนของเราได้ตามต้องการเลยค่ะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าแอป canva เนี่ยสามารถใช้ทำโปสเตอร์สวยๆ แบบนี้ได้ด้วยนะคะ เมื่อเราสร้างภาพพื้นหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปกด Save ตรงที่ลูกศรนะคะ ที่ชี้ขึ้นข้างบนตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กด Save as Image นะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้ภาพพื้นหลังแล้วค่ะ ต่อไปมาดูการใช้งานแอป capcut สำหรับการตัดพื้นหลังออกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปกดที่แอป capcut ค่ะ แล้วกดโปรเจกต์ใหม่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นไปหาภาพที่เราแต่งมาเมื่อกี้นะคะ นี่ก็คือห้องเรียนของครูส้มโอค่ะ ต่อไปกดคำว่า Overlay ค่ะ และกดเพิ่ม Overlay เพื่อใส่คลิปของเราค่ะ นี่แล้วเราก็มาหาค่ะว่าเราจะเอาคลิปไหนมาตัดพื้นหลังออก คุณครูส้มโอเลือกปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าลบพื้นหลังออกนะคะ เป็นรูปคนแบบนี้เลย แล้วกดปุ๊บ ลบออกปั๊บเลยค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนขนาดและทิศทาง เรียบร้อยได้แล้วค่ะ ส่วนการตัดต่อนิทานแบบนี้นะคะ จะใช้ฟังก์ชันลบพื้นหลังไม่ได้ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันจะทำให้ภาพขาดหายไปแบบนี้ เราจะต้องเปลี่ยนมาใช้ฟังก์ชัน Chroma Key แทนค่ะ ไปกดที่ตัวเลือกสีนะคะ แล้วก็เลือกสีพื้นหลังที่เราจะลบออก หลังจากนั้นไปกดความเข้มค่ะ แล้วก็เพิ่มความเข้มให้มากขึ้นเพื่อลบสีนั้นออกไปค่ะ แล้วก็ใส่เงานิดนึงเพื่อความเนียนนะคะ นี่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยได้เป็นนิทานที่คุณครูส้มโออ่านให้เด็กๆดูเลย เป็นยังไงล่ะคะ เนียนไหมล่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้งานแอป vllo เพื่อใส่เพลง ใส่สติกเกอร์ แล้วก็คำบรรยายภาพกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปเปิดแอป vllo มาก่อนเลยค่ะ แล้วก็สร้างวิดีโอกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปคลิกวิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อแล้วก็ใส่เพลงมาเลย แล้วก็เลือกขนาดนะคะ นี่เราสามารถใส่พื้นหลังสวยๆ เป็นสีสันต่างๆ อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกเพลงได้เลยนะคะ กดที่เพลงแล้วก็หาเพลงเพราะๆนะคะ มาใส่ให้วิดีโอของเราน่าฟังขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราจะตัดต่อนะคะ ก็กดแบ่งแล้วก็กดตัดต่อได้เลยง่ายมาก นี่ทำให้พื้นหลังเป็นสีขาวนะคะ วิดีโอก็จะดูกลืนๆเนียนๆนะคะ คุณครูส้มโอชอบมากเลย นี่ก็ใส่คำบรรยายภาพได้ด้วยนะคะ ก็มีตัวอักษรให้เลือกเยอะแยะไปเลยค่ะ มีสติกเกอร์ต่างๆด้วยนะคะนี่ จะเห็นได้ว่าแอป vllo นี้นะคะ ก็มีจุดเด่นมากๆเลยคือการมีตัวการ์ตูน มีสติกเกอร์ที่น่ารักน่ารักมากๆ หลายๆตัวเลยนะคะส้มโอก็เลยชอบใช้แอปนี้มากๆเลยค่ะ
คุณครูส้มโอก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลาย ๆ ท่านนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณครูนะคะอยากจะเพิ่มเติมมีข้อแนะนำนะคะ หรืออยากให้คุณครูส้มโอทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ในวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ